วัดป่าไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนหรือว่าปัจจุบันส่วนใหญ่แล้วก็ต้องอยู่ใกล้ป่าหรือไม่ก็กลางป่าเขาที่สมัยนี้ก็ไม่น่ากลัวอะไรจากสัตว์ป่าที่จะเข้ามาทำร้ายพระเณรในวัดเหมือนในสมัยก่อนที่มีเกิดขึ้นให้ได้ยินอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะกับช้างป่าที่ชอบเข้ามาทำลายกุฏิที่พักสงฆ์จนพังราบอยู่หลายครั้งแต่ที่น่ากลัวกว่าก็มักจะเป็นเสือที่เคยมีทั้งพระแล้วก็เณรถูกเสือฆ่าไปกินมากกว่าที่จะได้ยินว่าถูกช้างกระทืบตายซะอีกจะมีบ้างก็เพียงแค่บางวัดเท่านั้นที่หลวงพ่อหรือพระในวัดก็จะมีตบะบารมีพลังจิตที่แก่กล้าแผ่เมตตากำกับบังภัยให้พระเณรอยู่รอดปลอดภัยได้แต่ก็ใช่ว่าจะมีความปลอดภัยได้ถึงที่สุดเพราะว่านอกจากบารมีของพระผู้มีพลังจิตแก่กล้าจะช่วยแล้วพระเณรในวัดก็ต้องทำตนให้อยู่ในศีลในธรรมคำสอนอย่างเคร่งครัดด้วยไม่ทำอะไรนอกเหนือจากที่พระผู้ใหญ่คอยบอกคอยสอนเพราะมักจะมีการรับเอาญาติโยมแปลกหน้าเข้ามาในวัดอยู่เป็นประจำจะด้วยความที่ไม่ได้คิดว่าจะมีอคติอะไรแต่มันก็อาจจะเป็นภัยที่แฝงเข้ามาแบบไม่รู้ตัวโดยเฉพาะในยามวิกาลกลางค่ำกลางคืนแล้วด้วยชอบมีพ่อค้าเล่ที่มักจะพาเกวียนสินค้าเข้าไปพักไม่ว่าจะเป็นวัดป่าหรือว่าวัดบ้านรวมทั้งพวกที่เดินทางไกลที่แวะเวียนกันเข้าไปพักเป็นประจำแม้แต่ก๊กโจรที่เคยพากันเข้าไปพักในวัดกันมาแล้วโดยที่พระเณรไม่รู้กลางค่ำกลางคืนหากว่าเป็นวัดบ้านมีคนขอก็ไปพักก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรแต่หากว่าเป็นวัดป่านี่อาจจะเป็นเรื่องแปลกแล้วก็เป็นภัยอันตรายได้สมัยนี้วัดป่าจึงต้องมีการสร้างประตูอัดเอาไว้ทุกด้านกันทั้งสัตว์ป่าทั้งคนแปลกหน้าเข้ามาเรียกเอาตอนกลางคืนแต่ในสมัยก่อนวัดก็ไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดเหมือนในปัจจุบันก็เลยมีเรื่องเกิดขึ้นเป็นประจำที่วัดของหลวงตาบุญหลอดที่เพิ่งจะมีชาวบ้านนิมนต์ท่านเข้ามาอยู่จำวัดได้เพียงแค่สามพรรษาชาวบ้านจึงคุ้นเคยที่หลวงตาท่านธุดงค์ผ่านเข้ามาโปรดญาติโยมในหมู่บ้านอยู่หลายครั้งเพราะว่าแถบๆนั้นยังไม่มีวัดจนเห็นว่าหลวงตาบุญรอดท่านเริ่มชราภาพมากแล้วก็เลยมีชาวบ้านถวายที่ดินรกร้างใกล้ป่าให้เป็นวัดท่านก็จะได้อยู่เทศนาสั่งสอนชาวบ้านได้ตลอดไปด้วยการช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆกันมาช่วยกันถากถางสร้างเป็นวัดขึ้นมาโดยจะมีกุฏิอยู่หลายหลังที่สร้างเอาไว้ห่างๆกันเหมือนกับวัดป่าทั่วๆไปจะได้เงียบสงบไม่รบกวนกันเวลาบำเพ็ญเพียรภาวนากับศาลาไว้ประกอบพิธีกรรมต่างๆพอให้ใช้กันแดดกันฝนได้ในช่วงใหม่ๆจะมิดชิดหน่อยก็แต่กับกุฏิพระเณรเท่านั้นที่สามารถจะกันสัตว์ป่าเข้ามาทำร้ายเอาได้ สมัยนั้นก็ยังไม่มีพระเข้ามาจำวัดนอกจากหลวงตาบุญหลอดแต่จะมีเณรที่มาบวชเรียนหนังสืออยู่สามรูปอาศัยอยู่คนละกุฏิแล้วก็ห่างกันพอสมควรใหม่ๆก็ต้องให้โยมพ่อไปนอนเป็นเพื่อนถึงในกุฏิจนหลังๆเริ่มชินแล้วก็เป็นเรื่องสนุกสนานของสามเณรน้อยไปและต่อมาก็ไม่ได้กลัวอะไรกันอีกช่วงค่ำๆก็ยังพากันออกมาวิ่งเล่นอยู่หน้ากุฏิเป็นประจำพอถึงเวลาหลวงตาก็ออกมาไล่ให้เข้ากุฏิเพราะเกรงว่าจะมีสัตว์ป่าเข้ามาทำร้ายเอาได้เพราะว่าป่าแถบนั้นนอกจากจะมีช้างป่าแล้วก็ยังมีเสือหากินอยู่อย่างชุกชุมแต่ด้วยตบะบารมีของหลวงตาพวกมันก็เลยไม่เคยพากันเข้ามาในเขตวัดใดเพราะท่านได้ทำพิธีวางอาคมเอาไว้จนรอบวัดลำพังตัวท่านไม่ได้เกรงกลัวอะไรเพราะพระธุดงค์ผ่านเข้าไปมาแล้วเจ็ดญาติน้ำห่วงก็แต่สามเณรน้อยที่ญาติโยมนำมาฝากไว้ก็เท่านั้นว่าจะเป็นอันตรายเข้าเพราะความซุกซนตามประสาของเด็กช่วงนั้นก็มักจะมีพ่อค้าเล่หรือไม่ก็คนที่เดินทางไกลแวะเวียนเข้ามาขอพักบ้างแต่ก็ไม่มากนักแล้วก็ไม่บ่อยนักแต่ก็ต้องมากันเฉพาะในช่วงกลางวันเท่านั้นไม่ใช่โผล่มาในช่วงกลางคืนเพราะคงจะไม่มีใครเข้าป่ามาในช่วงกลางคืนก่อนที่จะถึงหมู่บ้านเป็นแน่ยังไงก็ต้องผ่านหมู่บ้านมาก่อนนั่นก็คือคนทั่วๆไปแต่พวกที่ไม่แวะพักในหมู่บ้านนั่นสิน่าแปลกท่านก็เลยไล่ให้ไปพักที่อื่นทุกครั้งแต่ก็จะมีบางครั้งที่ท่านไม่รู้เพราะว่าไปเคาะกุฏิเรียกเณรเณรก็ให้พักไปเพราะไม่ได้รู้อะไรค่ำคืนวันเข้าพรรษาพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็เป็นวันพระใหญ่หลังชาวบ้านมาฟังเทศน์ฟังธรรมและเวียนเทียนกันเสร็จก็กลับบ้านใครบ้านมันตกประมาณสามทุ่มกว่าเณรน้อยก็ยังพากันวิ่งเล่นอยู่เพราะว่าพระจันทร์นั้นสว่างโล่งไปทั่วหลวงตาท่านก็เข้ากุฏิพักผ่อนเพราะต้องรับญาติโยมที่มาทำบุญแล้วก็ช่วยกันเก็บกวาดถากถางรอบๆวัดมาทั้งวันจนมาเสร็จพิธีต่างๆเอาก็จนค่ำเพราะว่ามีพระอยู่รูปเดียวลืมไปดูสามเณรที่เล่นกันอยู่จนดึกรุ่งสางก่อนที่ท่านจะไปรับบิณฑบาตถึงได้รู้ว่ามีสามเณรหายไปรูปหนึ่งพากันเดินหาไปจนทั่วก็ไปพบรอยเลือดกับรอยลากอยู่ที่เขตนอกวัดรอยลากนั้นหายเข้าไปทางป่าท้ายวัดจึงได้พากันตามไปจนเจอร่างของสามเณรน้อยที่มรณะพาไปแล้วสภาพถูกเสือกัดกินหายไปหลายส่วนรู้จากสามเณรอีกสองรูปที่เล่นอยู่ด้วยกันว่ามีคนมาเรียกอยู่นอกวัดให้ออกไปหาอีกสองรูปไม่ยอมออกไปเพราะหลวงตาท่านสั่งห้ามเอาไว้เด็ดขาดแต่เห็นว่ากวักมือเรียกอยู่นานสามเณรอีกรูปก็เลยเดินออกไปหาจนได้อีกสองรูปก็เล่นกันจนเหนื่อยจึงได้พากันกลับเข้ากุฏิของตนเองไปและลืมสามเณรอีกรูปที่ไม่รู้ว่าจะกลับเข้ามาเอาตอนไหนจนถูกเสือฆ่าตายไปในที่สุดไอเสือทั่วๆไปนั้นมันไม่น่าแปลกเพราะแถบนั้นก็ยังมีอยู่อย่างมากมายแต่ที่เณรบอกว่ามีคนมากวักมือเรียกนั้นท่าทางน่าจะไม่ใช่เสือธรรมดาทั่วๆไป หลังจากที่จัดการร่างของสามเณรไปเรียบร้อยแล้วด้วยความเสียใจของญาติโยมแต่นั่นมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปกติไม่เด็กก็ผู้ใหญ่ก็เคยถูกเสือฆ่าตายกันเป็นประจำชาวบ้านก็เลยจะพากันไปดักล่าหรือไม่ก็ไล่เสือให้ไปให้พ้นๆจากท้ายวัดเพราะเกรงว่ามันจะย้อนกลับมาทำร้ายหลวงตาแล้วก็เณรน้อยเข้าอีกแต่หลวงตาท่านก็ได้สั่งห้ามเอาไว้ว่าให้ปล่อยมันไปเพราะท่านเกรงว่าจะเป็นชาวบ้านที่จะถูกมันล่าเข้าไปอีกเพราะเท่าที่สามเณรบอกมันก็น่าจะเป็นเสือสมิงที่ท่านก็เคยเจอเจอมาแล้วหลายครั้งเมื่อออกธุดงค์ชาวบ้านไม่สามารถจะฆ่ามันได้ง่ายเป็นแน่ทุกค่ำคืนที่เณรน้อยอีกสองรูปเข้าจำวัดกันตั้งแต่ช่วงค่ำๆตั้งแต่เกิดเรื่องก็ไม่พากันออกมา